สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้น นิเคอินะครับ หุ้นนิเคอิของวันที่เก้านะครับพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับหุ้นนิเคอิวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับสีส้มสีส้มนะครับสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับข้างหลังอาจารย์นะ อืมประเทศญี่ปุ่นนะครับ วันนี้สีส้มสีส้ม หุ้นญี่ปุ่นจะมีให้ชมวันละสองคลิปสองรอบนะครับ นิเคอิเช้าเก้าโมงครึ่งกับนิเคอิบ่ายบ่ายโมงตรงนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีแล้วนะครับอ่าครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านดวงดีเฮงๆเฮงๆนะจับตัวไหนก็มาก็มานะครับก็ขอให้โชคดีโชคดีได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับช่วงเช้านะ รับมันนี่มันนี่นะครับเท่าไหร่ก็ดีหมดนะครับขอให้โชคเข้ามาเป็นการประเดิมนะครับก็จะดีทั้งวันนะครับประมาณนี้แต่ ก็ ต้องอยู่ที่ตัวเราด้วยนะต้องมีความพร้อมด้วยนะครับทางด้าน โชคลาภอารมณ์แจ่มใสนะครับประมาณนี้ถึงจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามานะครับอ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรเช้าวันนี้นะครับรอบแรกนะครับประเดิมประเดิมนะครับเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับหุ้นนิเคอิเช้านะครับ เด่นนะครับศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเน้นที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับเน้นที่ลูดกับวิ่งเท่านั้นนะส่วนใครชอบวินก็จัดไปตามนี้นะครับศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งนะครับส่วนใครชอบเจาะก็ตามนี้นะครับ สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่งนะครับ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์นะครับ มันอาจจะไม่มาในนี้มันอาจจะมาฝั่งตรงที่อาจารย์ไม่ได้ลงนู่นอืมประมาณนี้แปด ถ้าเกิดฝั่งมาฝั่งที่อาจารย์ไม่ได้ลงก็คือมันก็ต้องมามาแปดแล้วก็เก้าใช่ไหมศูนย์ หนึ่ง สองสามแน่อีกสี่ตัวเนี่ย อ่าอันนี้คือเลขที่เหลือที่ไม่ได้จับคู่นะอ่าถ้าเกิดมันมานะมันก็คงเท่ามันชอบไม่มาทางนี้ว่างั้นเถอะมันอาจจะมาทางนี้นะครับอืมสี่หนึ่งสี่สอง สี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งนะครับอาจจะไม่มาจะมาเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์ด้วยเนาะอ่าศูนย์เก้าศูนย์สิ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามเนี่ยที่เหลือเลขที่เหลือนะครับอันนี้ให้ดูเฉยๆนะครับ อืมให้ดูเฉยๆนะ ครับส่วนสองก็คือตัวรองนะครับอืมประมาณนี้นะครับ ก็มาชมใกล้ๆที่ก็ไม่ใกล้หรอกก็ดูตามนี่แหละ วันนี้เคอีเช้านะครับศูนย์หนึ่งสองนะครับเน้นที่หนึ่งกับศูนย์นะครับ ฟันธงที่หนึ่งนะอ่าครับส่วนชุดวินก็ตามนี้นะครับ สองสองศูนย์สามสี่ห้าหนึ่งนะครับส่วนชุดเจาะนะครับสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งสี่ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ ส่วนสองก็คือตัวรวยนะครับตัวรองนะอืม เน้นที่รูดนะครับรูดหนึ่งกับศูนย์นะครับหนึ่งกับศูนย์นะส่วนสองเนี่ยใครชอบก็จัดไปนะครับอย่าลืมนะครับ เน้นเน้นทางหนีไปทางนะครับอย่าลืมนะอืมสองนะครับอืมหนึ่งสองนะครับ รูดนะครับเป็นหลักนะรูดกับวิ่งเท่านั้นนะครับถึงจะพอได้อยู่ได้กินนะครับอืมอ่าประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับพบกันใหม่นะครับหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ สำหรับหุ้นนิเคอิเช้าก็ตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับอืมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ